สวัสดีครับผมวันนี้บังมัดจัดให้เลยนะฮะกับคลิปนี้นะฮะ5นาทีได้รถดีไปใช้นะฮะวันนี้นะใครที่กำลังมองหานะฮะขวัญใจมหาชนนะฮะผมบอกได้เลยว่าทุกยุคทุกสมัย never die แน่นอนนะฮะกับเจ้า Honda Civic FC 1.8 EL เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวรถกันก่อนเลยนะฮะวันนี้รถเข้าใหม่รับประกันหลังการขายให้กับลูกค้าในคลิปนี้แน่นอนนะกับเจ้า Honda Civic สีดำตรงเล่มแบบนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ดูคลิปนี้ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะฮะเจ้า FC คันนี้นะฮะปี 2020 นะฮะกระจังหน้าเดิมๆแบบนี้นะฮะแต่ที่เพิ่มเติมมานะฮะเราใส่สเกิร์ตนะฮะให้รอบคันกับลูกค้าที่สนใจไปเลยนะฮะไฟหน้าเดิมๆนะฮะจากศูนย์ Honda มาพร้อมกับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะไฟหน้าเปิดปิดออโต้แบบนี้เลยนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกความสบายนะสำหรับลูกค้าที่กำลังจะแซงขึ้นมานะฮะสามารถเปิดระยะไฟเลี้ยวให้ได้เลยนะก็ถือว่าโอเคนะให้ไฟเลี้ยวด้านข้างทางกันชนนี้นะส่วนยังไม่พอทั้งนั้นนะฮะเราเพิ่มแม็กขอบ 18 เบิกให้ใหม่ก้านยกสีชาแบบนี้นะฮะยางเบิกให้ใหม่4เส้นเหมือนกันนะฮะเอาไปเลยนะพร้อมใช้งานยังไม่พอเท่านั้นนะกระจกมาพร้อมกับเลนวอชนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวจากศูนย์ Honda แบบนี้นะฮะเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดนะอันนี้มาจากศูนย์ Honda ยังไงอย่างนั้นนะฮะด้านข้างนะฮะที่เพิ่มเติมมานะฮะก็ใส่สเกิร์ตข้างให้หล่อๆเท่ๆเข้ากับตัวรถมากนะจ๊ะพี่จ๋ากุญแจมาพร้อมกับ smart keyless นะฮะด้านข้างนะฮะทางร้านวันนี้รับประกันให้เลยนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะฮะเสา A เสา B มายังไงอย่างนั้นจากศูนย์ Honda นะฮะถือว่าคุ้มจริงๆนะคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่อยากจะแต่งเพิ่มแล้วนะฮะดูคลิปนี้แล้วค่อยตัดสินใจนะฮะเรามาต่อกันด้านท้ายนะจ๊ะพี่จ๋าสุดยอดมากโคตรหล่อเลยนะฮะด้านท้ายนะวันนี้นะทางร้านจัดสปอยเลอร์หลังให้นะฮะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะจ๊ะไฟท้ายรูปตัว C นะฮะเดิมๆจากศูนย์ Honda ยังไงอย่างนั้นนะฮะโลโก้รุ่น iVTEC นะฮะของเครื่องนะฮะรุ่น Civic นะฮะยังอยู่นะจ๊ะพี่จ๋ายังไม่พอเท่านั้นนะฮะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังจากศูนย์ Honda นะจ๊ะพี่จ๋าตรงรุ่นเลยนะฮะ 1.8 EL ต้องมีกล้องถอยหลังนะยังไม่พอเท่านั้นนะเซ็นเซอร์ท้ายอีก2จุดหล่อๆแถมยังใส่สเกิร์ตด้านหลังเท่ๆแบบนี้เอาไปเลยจ้ะพี่จ๋าปลายท่อเดิมๆนะฮะใครที่ชอบเดิมๆนะฮะไม่อยากเสียงดังหรืออะไรมากมายวันนี้จัดคันนี้เป็นพิเศษให้เลยต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะระบบสั่งงานด้วยเสียงโทรเข้าโทรออกต่างๆนะฮะพวงมาลัยนี่ให้มาพร้อมควบคุม multifunction ต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยสามารถควบคุมได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแผงประตูนะแทบจะไม่มีริ้วรอยนะฮะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง4บานนะฮะมาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้าอีกต่างหากนะฮะปรับกระจกนะฮะซ้ายขวาขึ้นลงสามารถทำได้ที่แผงประตูเลยนะยังไม่พอเท่านั้นนะกุญแจ smart keyless มาพร้อมกับปุ่ม push start จ้ะพี่จ๋า คันนี้นะฮะเรือนไมล์นะฮะอยู่ที่ 81,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น Econ Mode นะฮะปุ่มเบรกไฟฟ้า auto brake hold นะฮะแอร์ auto นะจ๊ะพี่จ๋ากล้องถอยหลังมีมาให้สามารถปรับระดับเลนหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถปรับได้เลยที่หน้าจอนะฮะไม่ว่าอยากจะใกล้หรือไกลหรือว่าพอดีพอควรนะฮะสามารถปรับได้เลยนะฮะคอนโซลหน้านะฮะอย่างเนี้ยบนะฮะถือว่าออกแบบวัสดุออกแบบมาได้ดีมากนะฮะแอร์แบ็กคันนี้นะฮะยังไม่เคยผ่านการใช้งานแต่อย่างใดนะจ๊ะพี่จ๋าคอนโซลเกียร์อย่างเนี้ยบหัวเกียร์อย่างเนี้ยบนะฮะหนังนะฮะยังไม่มีรอยถลอกร่อนแต่อย่างใดนะมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะฮะ Exclusive Luxury จริงๆนะฮะเบาะไฟฟ้านะฮะถ้าเป็นตัว E นะจ๊ะก็จะไม่มีเบาะไฟฟ้าให้ก็จะเป็นเบาะโยกมือไปนะจ๊ะพี่จ๋าหนังนะฮะจะเป็นสีเบจนะฮะตัดด้วยผ้าลายสก๊อตแบบนี้ก็ถือว่าเป็น two-tone นะฮะ ถือว่าเบาะไม่มียับไม่มีย่นไม่มีโยกนะฮะสำหรับคันนี้ถือว่าลูกค้าดูแลรักษารถดีมากนะจ๊ะพี่จ๋าฝ้าหลังคาอย่างเนี้ยบนะฮะเป็นสีเบจเหมือนกันนะฮะไม่มีตกท้องช้าง ยังตึงยังเปรี้ยนะฮะไม่มีหย่อนไม่มียานนะถือว่าลูกค้าดูแลรักษารถดีมากส่วนเบาะหลังนะฮะก็เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะฮะไม่มีรอยยับรอยย่นรอยโยกแต่อย่างใดถือว่าแทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะฮะก็ถือว่าคันนี้โอเคอีกหนึ่งคันนะสำหรับรถใช้แล้วคุณภาพเกรด A บางมัด confirm ให้เลยนะฮะใครที่สนใจอยากจะ test drive มาได้เลยนะที่แตงโมคาร์สาขา 2 บางบัวทองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันจริงเลยนะฮะว่ารถคันนี้ใช้แล้วคุณภาพจะเป็นยังไงนะฮะเราต้องแผ่นนั้นตรงไหนลงบ้างนะฮะนี่นะฮะกล้องถอยหลังมีมาให้แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันใช้แล้วคุณภาพเกรด A นะฮะวันนี้ทดลองซ้ายสุดเลี้ยวสุดนะนี่พวงมาลัยนะฮะลองเลี้ยวสุดนะฮะมีดังไหม ขวาสุดมีดังไหมนะฮะ แหลกนะฮะหรือว่าลูกหมากนะฮะเราสามารถลองได้เลยนะก็ถือว่าคันนี้โอเคนะฮะลูกหมากไม่มีดังนะถือว่าใช้งานได้เอาไปใช้ต่อได้อีกนะจ๊ะพี่จ๋าถือว่าโอเคคันนี้ไม่ผิดหวังในเรื่องของลูกหมากช่วงล่างนะฮะปีกนกยางกลางโครงหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถเอาไปใช้งานได้เลยเดี๋ยวเราไปทดลองเกียร์กันนะฮะว่า จะมีปัญหาไหมนะฮะกับรถเจ้าคันนี้ เราไปกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะไม่ว่า ช่วงลงช่วงล่างหรืออะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วกันนิดนึงนะฮะว่าอัตราการเร่งนะฮะจะตอบสนองได้ดีไหมนะสำหรับเจ้า Honda Civic แต่นิยามเขาให้มานะฮะเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะก็ถือว่า ทำได้จริงนะฮะคือตามใจฉันเลยนะฮะ นะโฉบเฉี่ยวนะฮะจะซ้ายขวานะฮะสามารถตอบโจทย์ได้เร็วนะฮะสำหรับเจ้า Civic FC คันนี้นะฮะคันนี้ตอนเราอยู่ที่เกียร์ D นะต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่เกียร์ D นะฮะก็คือมันจะไปตามรอบของเขาเลยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 รอบหรือ 3,500 รอบนะฮะก็ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะผมไม่ใช่โค้ช Honda นะ เอาความเป็นจริงมาคุยกันนะฮะต้องบอกก่อนในการขับขี่นะเอาความเป็นจริงมาคุยกัน เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกียร์ S กันอยู่นะฮะเกียร์สปอร์ตนะฮะก็จะมีเกียร์ low นะฮะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไว้ขึ้นเขาลงเขาสามารถเล่นได้เลยนะสามารถให้ลูกค้าเลือกได้เลยเดี๋ยวเราจะมาลองเกียร์ S กันนะฮะ เกียร์ S ก็เหมือนกับโหมดสปอร์ตนะฮะสามารถ shift นะที่หัวเกียร์ได้เลย นี่ ก็อย่าดูกันนะฮะว่าคันนี้มันจะตอบสนองได้ดีไหมใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะก็ถือว่า ได้ความรู้ไปในตัวนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่ในเรื่องของรูปลักษณ์นะฮะอันนี้ผมไม่มีคำพูดนะก็ถือว่าสวยอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของรุ่น FC คันนี้ ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีนะฮะตามเท้าเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เกียร์ S ก็ใช้งานได้ปกตินะก็ถือว่าโอเคเลย ขับขี่ขับมันกว่าตัวเกียร์ D เนาะต้องบอกก่อนนะก็โอเคตอบสนองนะฮะ อาจจะมีบ้างนะในเรื่องของน้ำมันนะฮะในการใช้เกียร์โหมดสปอร์ตก็ต้องถือว่า ใครที่ชื่นชอบก็แล้วแต่นะห้ามไม่ได้นะในเรื่องของน้ำมันนะฮะในการขับขี่ ก็คือใครอยากจะประหยัดก็มีโหมดให้เลือกนะ Econ นะฮะ ได้หมดเลย แต่ถือว่าการขับขี่ก็ถือว่าตอบสนองนะฮะ tech เปิดโลกเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาดูต่อห้องเครื่องนะฮะเมื่อกี้เราไปลองขับขี่มานะคันนี้นะฮะเป็นเครื่อง 1.8 รหัสคือ R18A หรือ R18Z นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบขนาด 1.8 ลิตรแบบ SOHC 16 วาล์วที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี iVTEC สามารถรองรับน้ำมัน แก๊สโซฮอล์นะฮะได้ถึง E85 นะฮะต้องบอกก่อนว่าถือว่าคุ้มค่าและคุ้มค่างนะฮะใครที่ชื่นชอบ Honda Civic นะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะฮะ มาพร้อมกับแรงม้า 150 แรงม้านะฮะต้องบอกก่อนว่าถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะสำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้นะฮะ วันนี้นะฮะเครื่องเกียร์นะฮะถือว่าโอเคนะฮะไม่มีปัญหาทางร้านรับประกันเครื่องเกียร์เอาไปเลยนะจ๊ะ1 ปีหรือ 10,000 โลนะฮะไม่ว่าจะเป็นคานหน้า LR ซ้ายขวาถือว่ารถไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะฮะคันนี้รับประกันให้เลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะ Honda Civic FC คันนี้นะฮะ มาดูได้ที่นะฮะแตงโมคาร์สาขา 2 บางบัวทองนะฮะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Honda Civic 1.8 EL คันนี้นะฮะปี 2020 นะฮะถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันใช้แล้วคุณภาพเกรด A เลยนะฮะบังมัด confirm เลยนะวันนี้ใครที่ชื่นชอบนะฮะเรามีรับประกันหลังการขายให้กับลูกค้า 1 ปีหรือ 10,000 โลใครอยากจะเซ็นไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่ส่งฟรีให้ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายวันนี้ใครสนใจติดต่อได้ที่ 093 306 366 บังมัดจัดให้